Hello ทุกคน welcome back to my channel นะคะ vlog นี้แป้งหอมตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะช้างกับแป้งหอม เราจะอยู่ที่นี่ทั้งหมด 4 วัน 3 คืนนะคะทุกคน
ใช่ไปไหน1,040 บาท ดู เราต้อง
กระเป๋าอะ รอ
เฮ้ยอันนี้สวย
เออว่าน่ารักมาก Beware of monkey พี่ เดี๋ยวเรากูนั่งใหม่แป๊บ
สวยอ่ะ
เป็นจิวเวลรี่ของที่พักเขานะคะทุกคน นี่น่ารักอยู่นะมึงเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ไม่เห็น
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยทางนี้สวยมาก
ไม่ทางนี้เหรอครับ
สวยอ่ะ
โอ้อะไรคือมัน แคบ แล้วถ้าสวนกันจะเอายังไง อ๋อ มันดู
สวยอ่ะ
อุ้ยฟินอะแกมันจังกู้จังจัง อุ้ยสาวนั้นทางนี้ อุ้ยมึงวิวจริง
อ๋ออยู่ทางนี้เอาดีดิเมื่อก่อนอยู่ทาง เราเลื่อนเนาะ
ไม่ต้องไปทาง
แล้วมึงเปิดก่อน ยังไงล่ะห้องพักยังไงโอ้โหใหญ่มาก
สวยอ่ะ
เฮ้ยแกมันสวยอุ้ยแกไม่แย่นะอุกว้างมากเลยอะ
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
เฮ้ยทำไมระเบียงกว้างมาก
สวยมาก
ไม่แกเปิดระเบียงสิ ครั้งนั้นกูหนัก หนักถืออะไรมาบ้าง
unlock ยังไง unlock
ล็อกล็อกคุณนะอุ้ยยังไงล่ะ ยังไงล่ะน้ำปั่นยังไงล่ะ
สวยอ่ะ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวยมาก
แล้วเขาว่าไง เนี่ยอ่านลง
ทุกคนไปทำแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงวันนี้ ตาจึ้งมาก dolly eye สะพรึง นี่ก็จะเป็น makeup วันนี้นะคะทุกคน แต่งแบบ everyday look ธรรมดาธรรมดาเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เพิ่งจะได้พูดเปิดคลิปเพราะว่าก่อนหน้านี้แป้งหอมมอมแมมมากนะคะ ตอนที่มาถึงที่พัก เพราะว่าเราเดินทางออกจากที่บ้านแป้งหอมตั้งแต่ตี 3:30ขับรถ 8 ชั่วโมง แล้วก็ต่อเรืออีก 25 นาทีที่ท่าเรือเกาะช้างเฟอร์รี่นะคะทุกคน ลืมบอกไปเลยว่าแป้งหอมเคยมาเกาะช้างทั้งหมด 5 ครั้ง รอบนี้เป็นครั้งที่ 5 คือบ้านแป้งหอมชอบเกาะช้างมากๆ เพราะว่าทะเลมันสวย ที่พักมีให้เลือกเยอะมาก facility ต่างๆ คือครบเลยนะคะ มีปั๊มน้ำมันในเกาะด้วย แล้วก็สามารถเอารถยนต์ข้ามมาได้นะคะ ก็เลยเหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัวมากๆนะคะ เดี๋ยวจะลองไปถ่ายรูปที่ชายหาด แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำ จะพาทุกคนไปดูสระว่ายน้ำแล้วก็วิวที่ที่พักที่นี่คือสวยมาก ชื่อว่า C1 เกาะช้างนะคะ เดี๋ยวไปทำ insert เป็นชื่อเต็มๆของเขาไว้ให้ ไปค่ะทุกคนตื่นเต้นแล้วอะ ภาพรวม fit check วันนี้นะคะทุกคน เฮ้ยกระจกตรงนี้สวยมากอะติตี้น้อย นี่น้อง cable car มาแล้วทุกคน เราจะขึ้นน้องค่ะ
เราต้องลงไปชั้นล็อบบี้ชั้นไหน
ไปแล้ว
ชั้นหนึ่งจ้า
ชั้นหนึ่งเหรอ มันกดไว้อยู่หรอปะคือทำยังไงทำไม่เป็น
กดซิมันไม่กด
กดแล้ว เออเอา
กูกลัว
โอ้ยกูก็กลัวอย่ากลัว อุ้ยคุณน้ายังไงล่ะ ตี้สวยมาก
มึงกูกลัวไอ้เนี่ยกูไม่ชอบ กูกลัวไม่กูไม่กูกลัวเสียวไม่เห็นไม่กลัว
มึงวิวสวยมากแกวิวสวยมาก พระอาทิตย์ยังไม่ลงเลยแกตี้เรารอ sunset เลยฉันบอกเลย
อยู่เลย
ทุกคนมันสวยมากถ่ายกูหน่อย กูจะนั่งแอป
สวยอ่ะ แต่หน้าดำนี่
ทุกคนคือมันเป็นแบบนี้เว้ยอุ้ยไม่เสียงอะไร
อย่าพูด
ดีเออดีแล้วขอนั่งมึงกลัว
มันเปิดกระจกมันเปิดอยู่นะ
เฮ้ยอะไร
เนี่ยมันจะมืดน่ากลัวแบบจ่อยๆนะ
แต่ มึงถ่ายอะไรเนี่ยมึงถ่ายทำไม
ถ่ายกูตรงนั้นได้ไหม
ดีดีลองดีดีที่มันไม่สวยอู้แต่งสวยมากเลย ค่ะ ได้ค่ะ
OMUU เหรอคะ
ใช่ค่ะ
PAHOMUU นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
หมูสวยอยู่นะเนี่ย โอ้โห ไหนดูสิ
หน้าโคตรขาว
โอ้โหยังไงล่ะ
ฮะ
กางยังไงล่ะ ได้ปะ เลิศนี่แหละไม่ได้ช่วยให้ เย็นขึ้นหรือร่มขึ้นเลยมันต้องล็อกเว้ยมึงแล้วมันล็อกยากเว้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยังหาไม่ได้เลยอะได้นิดเดียว
ลง อื
ระวังพระเจ้า
มอร่อยมาก
ไม่เล่นไอจีมันเล่นแต่วีแชท
Morning ค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปกันที่ชายหาดกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้7 โมงเช้า ไปกันค่ะทุกคน กูให้นะทาง เจอหอยไอ้นี่ด้วยอ่ะ เหมือนกับตรงข้อเท้าเลยอ่ะ ที่มันสวยอ่ะ ดูดิ เหมือนกับตรงข้อเท้าอุ๊ย เหมือนกับตรงข้อเท้าแป้งหอมเลยดูดิ พี่ตี้ดู หอยอันนี้ ได้ดูกระจกตรงนี้ ไม่เห็นถ่ายนี่อยู่ หนูขับได้ นี่
ตะกร้าชิมได้เลยครับครับขอบคุณครับครับ เม็ดร่อนครับไม่มีน้ำครับ
พวงนี่กี่โล เอาเธอยกไปไหน
แจ้ง
หน่อย
ห้าไม้
พอกินหน่อยก็ได้
ใส่น้ำจิ้มเลยไหมคะใส่เลย อันนี้56 15 บาทจ้ะ อันนี้ที่เขาว่าตอน
ชื่ออะไรลูก
No อ่ะ
ไปหอมดูหอมกิน แล้ว
No
2 4 6
มันสดมาก
มันดูแลหน้า
รีวิวให้พี่เขาด้วย ชื่อร้าน
เล็บมึงสวยกว่ากูได้ไงกูบ่ยอม เย็น หายด้วย
ทำรสชาติมันได้อยู่นะ
Give me a run for my money. There is nobody, no one that'll run me. So give me a run for my money. Sipping bubbly, feeling lovely, living lovely. Just love me.
I wanna be with you. Ay, I wanna be with. I wanna be with you. Ay, I wanna be with. I wanna be with you.
Me, just love me.
If I didn't ride blade on curve, would you still? If I'm in my mind at work, would you still? Keep it 100, I'd rather you trust me than to. Keep it a whole 100, don't got you, I got nothing. I got something. Hold up.
แม่ทำอะไร โอ๊ย แม่ทำอะไร อ๋อ คือเป็นช้างกับแพนด้าเหรอ
เปิดแอร์
โอ้ย
แพนด้าเน่า แอร์อยู่ไหนไม่รู้
แพนด้าเน่ามาก ทุกคนตอนนี้ไปหอมมูฟมาโรงแรมที่2นะคะ ชื่อโรงแรมว่าคาชา Koh Chang นะคะ ก็คือเมื่อกี้ไปหอมไปแวะมาที่ชุมชนบางเบ้านะคะ เขาจะมีแบบเป็นหมู่บ้านชาวประมง แล้วก็จะมีร้านอาหารทะเลนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะผิดหวังทุกคนไปหอมรู้สึกว่ามากินครั้งก่อนอะอร่อยกว่ารอบนี้ รอบนี้แบบ ที่บ้านไปหอมเรทให้แค่2ครับเท่าไหร่ต้องพูดว่าไงอะ ให้แค่2คะแนนจาก5คะแนนพอ เพราะว่าแบบแอบรออาหารนานแล้วก็อาหารทะเลไม่สดเท่าที่ควรจะเป็นเพราะแบบตรงนั้นมันเป็นหมู่บ้านชาวประมงเก็ตปะตอนนี้ป้าหอมกำลังจะลงไปที่ชายหาดนะคะ อยู่ที่หาดทรายขาว ก็แอบคาดหวังนิดนึงว่าทะเลจะสวยเพราะว่าหาดทรายขาวเป็นหาดที่สวยที่สุดใน Koh Chang นะคะ คือจะเป็น น้ำสีฟ้าแล้วก็หาดทรายสีขาวเลย แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นวันนี้แสงที่ป้าหอมถ่ายคลิปออกมาคือไม่ค่อยสวยเลย เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะแบบ cloudy นิดนึงก้อนเมฆเยอะมากๆเลย เช็ค forecast ก็บอกว่าแบบเขาบอกว่าจะมีพายุเข้าก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยเมื่อวานเมื่อคืน แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยแจ่มใสหรือน้ำทะเลก็เลยไม่ค่อยสีฟ้าเท่าที่ควรนะคะ โอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะลงไปที่ชายหาดแล้วนะคะ น้องสาวรอแล้ว
เอาปลาหมึกกับพวกลูกเนี่ยเอาหนูไปปลาหมึกในห้องมาด้วยห้องหนูนะ จบแล้วจบแล้วตอนนี้กินตอนเย็น
อีฝรั่ง ฝรั่งใหญ่
Feeling like Tyson with it. Knock it out Tyson with it. Only for the night, I'm kidding. Only for life, yeah. Only for life, yeah. Only for life, let's get it. Hit that shoulder lean. I know what's coming over me. Backstroke.
ฝนตกปะ
I know
ทุกคนตรงนั้นมันฝนตกอะ
already on 10, already
My God.
I'm finna go out, this feeling don't drought, this party won't end. If I didn't ride blade on curve, would you still? If I'm in my mind at work, would you still? Keep it 100, I'd rather you trust me than to. Keep it a whole 100, don't got you, I got nothing.
Run for my money. There is no money.
My God ทุกคนดูดิก้อนเมฆแบบสวยมากวิวจากห้องสวยมาก นี่น้องเป็นเด็กขอบคุณนะทำไมสวยจัง
กินหมดเลยเหรอ
ของพ่อเธอไม่ใช่ คุณบี้
Keep it 100, I'd rather you trust me than to. Keep it a whole 100, don't got you, I got nothing.
Run for my money.
ไม่ชอบรสชาติปะไอ้อ้วน
สรุปกลับ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเหมือนหมูเลย พี่ข้าวเช้าอันใหม่น่ารักมากทุกคนดูเป็นแบบ เขียนตรงนี้ ซื้อกับคุณยายตรงนี้ คุณยายน่ารักมากทุกคน
เห็นร้อยเดียวลูก
นี่ฉันกลัวมันการ
โน่นโน่นพี่ก็โน่น
มานี่ดิมานี่สิมานี่สิมานี่บีเกิลทำไมเขาเป็นตาสีนี้ เอาไหมเอาไหม Morning ค่ะทุกคนแป้งหอมเพิ่งลงไปกินอาหารเช้ามานะคะ แล้วก็กลับมาแต่งหน้าที่ที่พักแล้วก็จะลงไปถ่ายรูปนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่ หรือเปล่าวะมันไม่ว่าวันสุดท้ายปะติ ไม่ดิ เราจะพักที่เกาะช้างอีกคืนนึงนะคะ อันนี้เป็นคืน วันนี้เราจะไปกันที่ Beach Club นะคะ แต่ว่าตอนนี้แป้งหอมกำลังขึ้นหน้าขึ้นผม เพื่อที่จะลงไปถ่ายรูปด้านล่างนะคะ คือแป้งหอมเศร้ามาก เป็นการมาเกาะช้างที่แบบเศร้ามากๆ เพราะว่า พายุเข้าทุกคนแล้วแบบท้องฟ้ามีความ cloudy get ไหมแป้งหอมเคยไปดำน้ำกับ พี่ชาวเรือคนนึงแล้วเขาก็บอกว่าแบบ ถ้าท้องฟ้าสีฟ้าท้องฟ้าแจ่มใสน้ำทะเลก็จะสีฟ้า ซึ่งปกติแล้วอะเกาะช้างจะเป็นทะเลที่ เป็นทะเลสีฟ้าทุกคน get ปะ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าวันนี้ไปหอมมามันพายุเข้าแล้วทะเลก็เป็นสีเทาสีขุ่นแต่พอเดินลงไปอะน้ำทะเลมันใสนะทุกคนแต่ว่า สีมันไม่ฟ้าอะเศร้ามาก คืออะไรรู้ไหมทุกคนแป้งหอมลืมหยิบลิปสติกมาและลิปสติกที่ติดมาในกระเป๋าคือแท่งนี้แท่งเดียวซึ่งเป็นลิปบาล์มแล้วแบบสีน้องไม่ค่อยติดทนแต่ว่าสีน่ารักมากวันนี้ก็เลยจะแต่งเป็นลุคสีชมพูนะคะ ให้เข้ากับลิปสติกวันนี้ เหลือกรีดตา นี่นะคะ total look ก็จะประมาณนี้เลยเป็นแบบสีชมพู basic basic เหมือนเดิม แต่เพิ่ม glitter ให้มันหน้าป๊อปนิดนึงนะคะ ทุกคนดูสภาพผมแป้งหอมสิ น้อยมาก คือจริงๆแล้วแป้งหอมเป็นคนที่แบบไม่ได้ผมตรงนะทุกคน ผมแบบแอบหยักศกนิดนึงตอนเด็กๆแป้งหอมผมหยักศกด้วยซ้ำไป แล้วคือไปโดนน้ำทะเลเป่าผมแล้วผมเป็นแบบนี้เลย Oh my god เดี๋ยวขออนุญาตไปหนีบผมนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน total look วันนี้ ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ทำผมนะคะ เพราะว่า ทำไปมันก็จะคลายเหมือนเดิมเพราะว่าอากาศชื้นมาก
I'm on the way. We ain't got no time to waste. Papa, yo, come on the way. Am I in the way? I don't want pressure, you none. I want your blessing today. Oh, by the way, open the door by the way. Tell you that I'm on the way. I'm on the way. I know connection is vague. Pick up the phone for me, babe. Damn it, we jamming. That attitude for your nanny. Curving your hip from your memory. Remember, Gardena, I took the studio camera. I know Taco be mad at me. I had to do it. I want your body, your music. I bought the big one to prove it. Look what you made. Told you that I'm on the way. I'm like an exit away. Yeah.
If I didn't ride blade on curve, would you still? If I'm in my mind at work, would you still? Keep it 100, I'd rather you trust me than to. Keep it a whole 100.
ทุกคนดูแม่ลงไปซื้อเงาะให้แล้วแบบเงาะที่ Koh Chang ฟินมาก
ให้ชนะมาไม่ไป
เงาะ Koh Chang ฟินมากทุกคนถุงนี้100 บาทเท่านั้น คือได้เยอะมากแล้วแบบหวานมากคือแดงทั้งถุงเลยดูเมนู
เอาเข้าไปมึงดูเมนูราคา ไม่น่าจะมีกัน
ไหม ป้าหอมชอบกินทุเรียนมาก กินดิ ชาดา โอ้แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่เลยอะ เม็ดยังอ่อนๆอยู่เลย ดูดิน่ากินมาก
กูหมิ่นมาก
เสียใจด้วย
พี่สวย
ทุกคนที่พักวันสุดท้ายนะคะทุกคน เฮ้ย
ความ
mood and tone คือ
โอ้โหสวยมาก
ยังไงล่ะ
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะพี่
โอ้ยน่ารักอยู่นะมึง mood อะไรใหม่ๆมาก
สวยอ่ะขอลองดูให้หน่อยโอ้ข้างนอกก็น่ารักอยู่นะ อุ้ย
โอ้ย น่ารักอยู่นะทุกคน mood เขาแบบเป็นไม้ๆเป็นอะไร
เล่นน้ำก่อนเลย
ทุกคนตอนนี้ป้าหอมมาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักคืนสุดท้ายที่ Koh Chang นะคะ ทุกคน แล้วก็ตอนนี้กำลังจะออกไปซื้อมัทฉะนะคะ ต้องใช้ร่มของโรงแรมเพราะแบบอากาศร้อนมากแดดแรงมากๆนะคะ ไปกันค่ะทุกคน go grab มัทฉะ
หล่อนะ
แล้วแต่ชอบเนาะ แต่เราก็ชอบกันทั้งสองอย่างเนาะ
กูเกลียดเพลงนี้
น้ำแข็งคือแบบ ยังไม่เย็นเลยอะ
ไปเลย
โอ้
น่ากินกุ้ง
แต่กูถ่ายสวยมากมึงดู
ไม่ยืนแล้วอะ
ว้าว
เห็น I can't keep up with all the lies you tell yourself. You kinda cute, but way too much to play yourself. I'm not the one, but we can still pretend this can't be my man. You say you feel different when you with me. Tell me anything. Compliment my energy is different laying next to me. All I ask is don't make me pull up and get the thumping. You know I can't get no fucks. You know I'm with all the ruggeds have you. Young and fine and dark and handsome. Good boy with side of Compton came walking in. I can't keep my panties from dropping. It's so fly.